เดี๋ยวนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าหน้าตาโต๊ะทำงานของเรามันเป็นยังไงนะฮะ ในช่วงนี้ก็เพิ่งจะมีเวลามาจัดโต๊ะทำงานตัวเองให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้น หลังจากจัดโต๊ะไปแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโต๊ะนี้มันกำลังพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้ สวัสดีทุกคนนะครับเราแทนนะครับเป็นนักวาดภาพนะครับนามปากกาว่าแทนสตาร์นะครับ ช่วงปีที่ผ่านมาเราก็ย้ายมาอยู่บ้านกับแฟนนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีเวลามาจัดโต๊ะทำงานของตัวเอง ช่วงที่ผ่านมาจริงๆก็ทำงานเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าถ่ายวิดีโอพวกโต๊ะทำงานตัวเองลงเพราะมันเละเทะมากๆนะครับในช่วงนี้ก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นมาแล้วก็เลยอยากจะมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าหน้าตาโต๊ะทำงานของเรามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะสองตัวของเราต่อกันเป็นรูปตัว L ตรงนี้ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้ทำงานดิจิตอลแล้วก็ part หนึ่งก็จะเอาไว้ใช้ทำงาน art toy หรือว่างาน craft บางทีตรงนี้ก็จะเลอะมากๆแล้วก็จะแบบว่าทิ้งเอาไว้ให้มันระเกะระกะไปเลยแล้วก็จะเว้นส่วนนี้ไว้ให้สะอาดที่สุดเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทำงานดิจิตอลนะครับบางทีก็ขี้เกียจเก็บโต๊ะเยอะๆก็ต้องมีแบบโต๊ะสักสองตัวไว้ต่อกันเพื่อจะได้แบบว่าไม่ต้องเก็บโต๊ะบ่อยๆนะฮะ ส่วนโต๊ะไม้ของเราก็จะเป็นโต๊ะแบบ custom นะครับขาโต๊ะได้มาจากอีเกียแล้วก็ซื้อ top โต๊ะไม้มาจาก Shopee มาประกอบรวมกันอีกทีหนึ่ง ข้างๆโต๊ะก็จะมีชั้นวางของล้อเลื่อนตรงนี้เอาไว้วางของอื่นๆส่วนเก้าอี้เราก็จะเป็นเก้าอี้อีเกียเหมือนกันเอาไว้หันซ้ายหันขวาสะดวกสะดวกแล้วก็สามารถปรับความสูงได้ด้วยอันนี้ก็โอเคมากๆเลย ตอนทำงานก็จะต้องหันไปหันมาแบบนี้นะครับวาดรูปบน iPad เสร็จก็แวะมาทำ art toy แล้วก็กลับมาทำ iPad ต่อโซนทำงานคราฟต์ก็จะมีโคมไฟนะครับอันนี้ก็ได้มาจากอีเกียเหมือนกันใช้มานานมากๆแล้ว ตรงโซนทำงานคราฟต์ทำงานประดิษฐ์ตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยฮะเราจะมีของที่แบบเอาไว้หยิบจับได้ใกล้ๆมือพวกอุปกรณ์ระบายสีหรือว่าอุปกรณ์ปั้นก็จะวางไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับ มีทั้งสีระบายโมเดลก็จะวางไว้ตรงนี้ด้วย ตรงโซนทำงานคราฟต์ก็จะมีพวกงานปั้นที่เป็นงานต้นแบบก็จะวางไว้ใกล้ๆตรงนี้เอาไว้ดูเล่นๆตอนที่เรากำลังทำงานนะครับ นอกจากอุปกรณ์ทำงานคราฟต์ iPad สำหรับวาดรูปอุปกรณ์อีกอันนึงที่จะวางไว้บนโต๊ะเสมอก็คือ MacBook นะครับอันนี้ปกติก็เอาไว้เปิดดูคอนเทนต์หรือว่าฟังเรื่องผีอะไรเงี้ยระหว่างทำงานนะครับหรือบางทีก็จะเอาไว้เปิดดู reference จากอินเทอร์เน็ตด้วย ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็จะมีสมุดสเก็ตเก็บไว้ใกล้ๆมือนะครับเวลามีไอเดียอะไรที่ยังไม่อยากจะเอาลงงานดิจิตอลน่ะก็จะสเก็ตลงสมุดไว้ก่อน ตรงโซนนี้ก็จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับกล้องถ่ายรูปฟูจิอันนี้ก็จะเอาไว้ถ่ายพวกงาน art toy ที่เราทำไว้นะครับ ส่วนพวก mem card หรือว่าสายชาร์จ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันโชว์ตรงไหนไม่ได้แล้วก็จะเอามาเก็บซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ แอบแอบไว้ อันนี้ก็เป็นของที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีกระติกใส่น้ำแล้วก็แก้วใส่กาแฟนะฮะ เอาวางไว้ใกล้ตัวเลยเพราะว่าเรากินน้ำเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือที่เราเอาไว้โชว์หนังสือที่เราชอบนะครับ หนังสือ art book หรือว่าหนังสือ comic ที่เป็น inspiration ของเรานะฮะก็จะเอาวางไว้ใกล้ๆตัวตอนทำงาน เวลาหาไอเดียหาแรงบันดาลใจเนี่ยก็จะหาหยิบจับเอาใกล้ๆตัวไว้ก่อนนะครับ พูดถึงหนังสือเราก็จะมีหนังสือของเราเองด้วยนะครับ วางไว้แถวๆนี้ ก็จะเป็นคลังของสะสมที่เราเคยทำไว้นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็น sketchbook ที่รวบรวมผลงานที่สเก็ตลงสมุดนะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นงานล่าสุดเลยครับเป็น comic book เล่มแรกที่เราตั้งใจทำเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นเล่มสีล้วนด้วย งานนี้คือลงแรงเองแล้วก็ลงทุนผลิตเองด้วยเลย มันมากๆฮะเล่มนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้โชว์งาน craft งาน art doll ของเราที่เราออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองแล้วก็จะไว้โชว์ที่ตู้นี้ ใกล้ๆตรงนี้เราก็จะมีโซฟาสีเหลืองเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับ หลังจากที่ทำงานมาอย่างยาวนานทั้งวัน เราก็จะมาพักนั่งเล่นตรงนี้ เวลาเบื่อๆหรือว่าอยากจะพักผ่อนให้สมองโล่งเราก็จะมาหยิบกีตาร์ตัวนี้แล้วก็มานั่งเล่นให้มันรู้สึกสบายใจหัวโล่งๆ เราว่าหลายๆคนน่าจะเป็นคล้ายๆกันก็คือเวลาเราแบบจัดโต๊ะทำงานเสร็จแล้วก็จะรู้สึกว่ามีไอเดียใหม่ๆหรือว่ามีกำลังใจอยากจะทำงานใหม่ๆขึ้นมาเพราะว่าแบบพอจัดโต๊ะให้สะอาดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโต๊ะนี้มันกำลังพร้อมที่จะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้ หลังจากนี้ก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ของเรานะครับมันอาจจะดูรกหูรกตามากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับหลังจากทำงานไปเรื่อยๆก็ฝากติดตามช่องแทนสตาร์ไว้ด้วยนะครับใครอยากเห็นเราทำวิดีโอคอนเทนต์แบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะบ๊ายบาย